สวัสดีค่ะ ดีพีประดับยนต์ค่ะวันนี้แม่ค้าพามาอยู่กับ Xpander นะคะ พามาใส่กล่องล็อกรถด้วยมือถือกันนะคะ ต่อไปนี้เราจะวางลูกวางของน้องหมาน้องแมวในรถนะคะ ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปว่าเราจะล็อกประตูไม่ได้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการถอดนะคะ เห็นไหมคะถอดออกแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอากล่องมาต่อกันค่ะทำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราต่อเสร็จแล้วเรามา test การใช้งานกันนะคะ นี่นะคะรถยังไม่ได้ล็อกนะคะ เรากดล็อกนะคะ ไฟกระพริบหนึ่งครั้งนะคะ นี่กุญแจเรานะคะ ลองดูนี่ล็อกแล้วนะคะ ทีนี้วางกุญแจไว้นี่เลย เดี๋ยวเราปลดล็อกนะคะพอกดปลดล็อกไฟจะกระพริบสองครั้งนะคะ เปิดประตูอ่าอันนี้คือในกรณีที่เราไม่สตาร์ทเครื่องนะคะ ทีนี้มาค่ะ ทิ้งลูกทิ้งหมาทิ้งน้องแมว ทิ้งนู่นนี่นั่นไว้ในรถไม่อยากดับเครื่องนะคะ มาค่ะ เรามาลองสตาร์ทดูค่ะ อ่านี่นะคะ สตาร์ทแล้วนะ อ่าเดี๋ยวแม่ค้าเอากระจกรถลงนะคะ อ่านะคะ นี่นะคะ สตาร์ทรถอยู่นะ ทีเนี้ยเราจะล็อกรถ เห็นไหมคะ ดึงสิคะ อ่า เราปลดล็อกรถ ดูสิคะ เห็นไหมคะ ทีนี้อ่ะ รถยังสตาร์ทอยู่ เราอยู่นอกรถ กุญแจเอาไว้ในรถ อ่า แล้วล็อก เห็นไหมคะ น้องหมา น้องแมวลูกเล็กเด็กแดงอยู่ในนี้ได้หมดเลย สบายสบายเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้มาแม่บ้านหอบของนู่นนี่นั่นนะคะ อ่าเขย่าเฉยๆ ล็อกไปแล้ว ปลดล็อกอยู่นะคะ อ่ะเขย่าอีกที ล็อก เขย่าอีกที ปลดล็อก เห็นไหมคะ ง่ายกับชีวิตมากเลยนะคะ สนใจทักมาได้เลยค่ะ ดีพีประดับยนต์ค่ะ